โรงเรียนวัดช้างทูน ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบเอ็ดทับหก หมู่ สอง ตำบลช้างทูน อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด โรงเรียนมีเนื้อที่จำนวน เจ็ด ไร่ เขตบริการของโรงเรียนประกอบด้วยเขตพื้นที่การปกครองจำนวนหนึ่งตำบล มีเขตพื้นที่บริการสามหมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่หนึ่ง บ้านเกาะชู หมู่ที่สอง บ้านช้างทูน และหมู่ที่สี่ บ้านหนองมาด เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน สองร้อยสี่สิบสอง คน นักเรียนชาย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน นักเรียนหญิง หนึ่งร้อยสิบสี่ คน และมีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสอง คน ปัจจุบันมีนางสาวบุญรักษาคุ้มปลี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน
โรงเรียนวัดช้างทูน ขอเสนอ หนึ่งโรงเรียน หนึ่งผลงานดีเด่น ด้วยโครงงานคุณธรรม สามแยก สามคุ้ย ขยะรักโลกค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มเยาวชนหนูน้อยคุ้ยขยะ พวกเรามาจากโรงเรียนวัดช้างทูนอำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด โดยสมาชิกกลุ่มเยาวชนมีดังนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมบุญพัฒน์อาทศรี
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงภูริชยาบุญแก้วขาว
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงจินพัฒน์สังทอง
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงวุฒิราบุญสกุล และดิฉันเด็กหญิงชนทิชาทองจบค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคุณธรรมเรื่องสามแยกสามคุ้ยขยะรักโลก
ขอเชิญคณะกรรมการรับชมรับฟังได้เลยครับ
ปัญหาและที่มาของโครงงานจากการระดมสมองค้นหาปัญหาพบว่าโรงเรียนของเราได้ประสบปัญหาขยะที่มากเกินไป นักเรียนไม่รู้จักการแยกขยะ ไม่ตระหนักถึงความพอเพียงในการยืดอายุสิ่งของที่ตนใช้ ใช้ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลือง ไม่คำนึงถึงทรัพยากรจะหมด หรือสูญหายไปจากโลกนี้ เกิดปัญหาขยะที่ส่งผลต่อสิ่งแวดล้อม ดังนั้นการแยกขยะและการช่วยลดปริมาณขยะที่ส่งผลต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ก่อให้เกิดภาวะโลกร้อน โดยเริ่มจากจุดเล็กๆที่ก่อให้เกิดพลังอันยิ่งใหญ่ของนักเรียนโรงเรียนวัดช้างทูนจึงได้จัดทำโครงงานคุณธรรมสามแยกสามคุ้ยขยะรักโลก สู่บวรของพวกเรา วัตถุประสงค์มีห้าข้อดังต่อไปนี้ค่ะ
ข้อหนึ่งเพื่อส่งเสริมคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนและความพอเพียง
ข้อสองเพื่อลดขยะภายในโรงเรียน
ข้อสามเพื่อให้นักเรียนมีวินัยในการคัดแยกขยะ
ข้อสี่เพื่อฝึกกระบวนการคิด รู้จักออกแบบตนเอง
นำไปสู่การปฏิบัติจริง เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสิ่งของเหลือใช้
และข้อ ห้า เพื่อสร้างความสัมพันธ์กับคนในชุมชนในการทำความดีด้วยความเต็มใจ
กลุ่มเป้าหมาย นักเรียนโรงเรียนวัดช้างทูนจำนวน สองร้อยสี่สิบเอ็ด คน และชุมชนบ้านช้างทูนครับ
ระยะเวลาในการดำเนินโครงงาน เดือนพฤษภาคมถึงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบห้า
สถานที่บวรของเรา
โรงเรียนวัดช้างทูน วัดช้างทูน และชุมชนหมู่บ้านช้างทูนค่ะ
วิธีการดำเนินงานของพวกเรามีต่อไปนี้ค่ะ ข้อ หนึ่ง กลุ่มเยาวชน หนูน้อยขยะรักโลก และคุณครูแกนนำจัดกิจกรรมระดมสมอง ค้นหาปัญหาที่เกิดขึ้นในโรงเรียนและชุมชน เพื่อลดพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ และเพิ่มพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก
ข้อ สาม กลุ่มเยาวชนหนูน้อยคุยขยะรักโลกร่วมประชุมต่อคณะครูในโรงเรียน ข้อ สี่ คิดค้นนวัตกรรมที่ใช้ในการแก้ปัญหาร่วมกับคุณครูเพื่อแก้ปัญหาตามโครงงานสามแยกสามคุ้ยขยะรักโลก
ข้อ ห้า เสนอร่างโครงงานต่อคุณครูและพระอาจารย์ ข้อ หก ปรับปรุงรายละเอียดต่างๆตามคำแนะนำของคุณครูและพระอาจารย์
ข้อ เจ็ด ดำเนินการตามโครงงานข้อที่แจ้งผู้ปกครอง ข้อ แปด ประเมินผลโครงงาน
และข้อ เก้า จัดทำรายงานโครงงานแผ่นพับแผ่นป้ายนิทรรศการครับ
กิจกรรมสามแยกสามคุยขยะรักโลกมีดังต่อไปนี้ค่ะ กิจกรรมคุยที่หนึ่งคุยขยะสร้างรายได้ นักเรียนแกนนำนำกระดาษแบบฝึกหัดที่ไม่ได้ใช้แล้วมาม้วนเป็นหลอดประกอบเป็นรูปทรงต่างๆตกแต่งให้สวยงามและนำไปขายเพื่อสร้างรายได้ให้แก่ตนเองและเปิดโอกาสให้ทุกคนนำชิ้นงานมาขายได้ด้วยค่ะ
กิจกรรมคุยที่สองคุยขยะสร้างความดีไปออกเป็นสามมอบบวรของเรา
แล้วมีมอบอะไรบ้างหรอคะ
มามาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับมอบที่หนึ่งมอบผลิตภัณฑ์ที่จะของสารพัดประโยชน์และแก่สำนักงานชุมชนเพื่อใช้ประโยชน์ต่อไป
และเอาไปมอบให้สำนักงานที่ไหนบ้างหรอคะ
อ๋อสำนักงานอบตและสำนักงานอนามัยครับมอบที่สองมอบดอกไม้จากกระดาษให้วัดช้างทูนเพื่อใช้ในพิธีกรรมทางศาสนามอบที่สามมอบสื่อการเรียนรู้และเกมฝึกให้แก่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กชั้นอนุบาลสองถึงสามและชั้นป หนึ่งถึงป สองครับ
กิจกรรมคุยที่สามเด็กช้างทูนคุยได้แยกเป็นโรงเรียนวัดช้างทูนเชิญคุณหมอจากอนามัยมาให้ความรู้เรื่องถังขยะสีต่างๆและหลัก สี่ อาร์ เพื่อรณรงค์ให้นักเรียนแยกขยะเป็น
และหลัก สี่ อาร์ มีอะไรบ้างเหรอครับ
Reuse Recycle Repair Reuse ค่ะ
กิจกรรมแยกที่สี่ประกวดห้องเรียนแยกขยะ
และประกวดห้องเรียนแยกขยะยังไงเหรอคะ
มามาเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังนะเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักการคัดแยกขยะสู่ห้องเรียนโดยชวนนักเรียนระดับชั้นจัดมุมแยกขยะในห้องเรียนและห้องเรียนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่ชั้นป หก และชั้นป หนึ่ง
กิจกรรมแยกที่ห้ารณรงค์ชวนชุมชนแยกขยะเชิญชวนพี่ๆเพื่อนๆและน้องๆในโรงเรียนร่วมกันเดินรณรงค์ชวนชุมชนแยกขยะพร้อมทั้งแจกแผ่นพับเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับการแยกขยะ
แล้วไปเดินรณรงค์ที่ไหนหรอคะ
ที่ตลาดนัดวัดช้างทูนค่ะ
กิจกรรมแยกที่ หก ธนาคารขยะโรงเรียน จัดตั้งธนาคารขยะของโรงเรียน มีการรับซื้อและจัดจำหน่ายจากนักเรียน ทำบัญชีสะสมเงินในแต่ละชั้นเรียน รับซื้อขยะจากคณะครูบุคลากรและนักเรียน โดยช่วงเวลาที่รับซื้อคือช่วงเย็นของวันพฤหัสบดี และจะมีชาวบ้านในชุมชนเข้ามารับซื้อขยะในทุกๆสิ้นเดือน
และธนาคารขยะแยกอะไรบ้างหรอคะ
แยกกล่องลังนมไข่แยกกระดาษ แยกขวดน้ำพลาสติก แยกขยะ เปียก แยกขยะอันตรายค่ะ
ในการแก้ไขปัญหาสู่บวรของพวกเรา หลักธรรมและคำสอนของพ่อ
อริยสัจสี่ข้อหนึ่งทุกสภาพที่ทนได้ยากคือมีปริมาณขยะมากขึ้น ข้อสองสมุทัยสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์คือนักเรียนไม่รู้จักการคัดแยกขยะ ข้อสามนิโรธความดับทุกข์คือสุดคิดวิเคราะห์หาข้อมูลในการคัดแยกขยะ และนำขยะมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ข้อสี่มรรคคือแนวปฏิบัติที่นำไปสู่ความดับทุกข์คือเกิดธนาคารขยะได้ผลผลิตจากขยะและสร้างรายได้แก่ตนเอง
สังคหาวัตถุสี่ข้อหนึ่งทาน ข้อสองปิยวาจา ข้อสามอุจจริยา ข้อสี่สมานัตตตา
อิทัปปัจจยตาเป็นหลักธรรมเกี่ยวกับธรรมชาติ เพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
คำสอนของพ่อตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ห่วงที่หนึ่งพอประมาณ ห่วงที่สองมีเหตุผล ห่วงที่สามมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวเอง นักเรียนมีวินัยคัดแยกขยะลดขยะภายในโรงเรียนและชุมชน สร้างรายได้ให้แก่ตนเอง ดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง ตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการแบ่งปัน มีน้ำใจ และเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับคนในชุมชน มีจินตนาการในการสร้างชิ้นงานของตนเอง รู้จักการทำงานร่วมกัน และมีความสัมพันธ์กับบวรในการทำความดีด้วยความเต็มใจ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ แยกขยะในวันนี้เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีในวันข้างหน้า ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ